สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับใบตองเช่นเคยนะคะ นางสาววลัยวรรณ สิทธิสถาน รหัสประจำตัวนักศึกษา 644104031 หมู่เรียน 64/26 วันนี้เรามาต่อกันใน EP ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของบันไดเสียงเมเจอร์และบันไดเสียงไมเนอร์ เรื่องที่เราจะทำการสอนและอธิบายกันในวันนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องที่ 1 คือเรื่องของโครงสร้างบันไดเสียงเมเจอร์ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของบันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ป เรื่องที่ 3 บันไดเสียงเมเจอร์ทางแฟลตนะคะ เรื่องที่ 4 คือเรื่องของเครื่องหมายประจำกุญแจเสียง นะคะ เรื่องที่ 5 คือเรื่องของโครงสร้างบันไดเสียงไมเนอร์ และเรื่องสุดท้ายคือบันไดเสียงไมเนอร์ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย ใน EP ที่ 3 เรื่องของบันไดเสียงเมเจอร์และไมเนอร์นะคะ เรามาทำความรู้จักกับโครงสร้างบันไดเสียงกันก่อน นะโครงสร้างบันไดเสียงก็คือการสร้างบันไดเสียงนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยโน้ตทั้งหมด 8 ตัว ที่เรียงกันในระยะคู่ 8 นะคะ จะมีทั้งแบบเต็มเสียง และครึ่งเสียง แบบเต็มเสียงก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแบบเต็มเสียงนะคะ หรือว่า whole step เราเรียกว่า whole step whole step และแบบ ครึ่งเสียง ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ครึ่งเสียง จะ หงายหรือว่าคว่ำก็ความหมายเดียวกันนะคะ ก็คือครึ่งเสียงหรือว่า half step นะคะ half step อันนี้คือโครงสร้างเป็นรูปแบบโครงสร้างนะคะ ที่เราจะใช้สร้างบันไดเสียงทั้งทางเมเจอร์และไมเนอร์ โครงสร้างบันไดเสียงเมเจอร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้ค่ะ ก็คือเต็ม เต็มครึ่ง เต็ม เต็ม เต็มครึ่งนะคะ อันนี้คือระยะห่าง ระยะห่าง ของเสียงนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ขั้นค่ะ ขั้นที่1นะคะ โน้ตตัวที่1 2 3 4 5 6 7 และ8ค่ะ ก็ยังอยู่ใน1 octave นะคะ โน้ตตัวที่1ถึงตัวที่8อันนี้จะเป็นโครงสร้างของบันไดเสียงเมเจอร์นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยจำโครงสร้างนี้ไว้ เพราะว่าเราจะต้องนำมาใช้ ในการสร้างบันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ปและทางแฟลต เดี๋ยวเรามาดูการสร้างบันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ปกันก่อนค่ะ เราจะสร้างบันไดเสียงเมเจอร์ทาง sharp ใช่ไหมคะ เราก็นำโครงสร้างเมื่อสักครู่นี้มาวางไว้เลยค่ะ ตัวอย่างเราก็จะยกตัวอย่างสเกลแรกนะคะก็คือ C major C major ก็จะเป็นสเกลที่เป็นสเกลหรือว่าบันไดเสียงที่ไม่มีการติด sharp หรือว่าติดแฟลตนะคะ เราก็เขียนก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ต้องดูในเรื่องของโครงสร้างนะคะว่าตรงไหม เดี๋ยวเรามาไล่กันก่อนว่า ในสเกล C มีโน้ตอะไรบ้าง เมื่อเราไล่สเกลตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ C ถึง C เราก็มาดูว่าโครงสร้างนะคะที่เราได้ กำหนดเอาไว้นะคะ มันตรงกับโน้ตทั้ง 8 ตัวไหมนะคะ C ไป D นะคะ ห่างกัน 1 เสียงเต็มD ไป E ห่างกัน 1 เสียงเต็ม E ไป F ห่างกันครึ่งเสียง เห็นไหมคะ F ไป G ห่างกัน 1 เสียงเต็ม G ไป A ห่างกัน 1 เสียงเต็ม A ไป B ห่างกัน 1 เสียงเต็ม และ B ไป C ห่างกันครึ่งเสียง ตรงตามโครงสร้างที่เรากำหนดเอาไว้ นะคะ ต่อมาเราจะหาบันไดเสียงต่อไปเราจะทำยังไง นะคะ ให้เรา นับ 5 นับ 5 ยังไง ก็นับตั้งแต่ตัวแรกค่ะ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ เราจะแบ่งแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ ให้ยกตัวที่ 5 ทั้งหมดนี้นะคะ มาไว้ด้านล่างค่ะ อันนี้ก็คือสเกลต่อมานะคะ เรามาหาสเกลต่อมา เราไล่เลยค่ะ G A B C D E F G เมื่อเราไล่นะคะโน้ตทั้ง 8 ตัว เราเรียงโน้ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาดูโครงสร้างค่ะว่าตรงกันไหมนะคะ โครงสร้างกำหนดมานะคะ โน้ตตัวแรกและตัวที่2นะคะ ก็คือห่างกัน 1 เสียง G ไป A 1 เสียงถูกต้องค่ะ A ไป B 1 เสียง ตรงไหม ตรงแล้วค่ะ B ไป C ครึ่งเสียง ตรง C ไป D ห่างกัน 1 เสียง D ไป E นะคะ D ไป E โครงสร้างกำหนดไว้ว่า 1 เสียงนะคะ ตรงไหมตรง ต่อมา โครงสร้างกำหนด ให้เป็น 1 เสียงเต็ม แต่ E ไป F เขาได้แค่ครึ่งเสียง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มอีกครึ่งเสียง ให้กับเขานะคะ เขาก็จะห่างกัน 1 เสียงเต็มพอดี F sharp ลงมา เอ้ย F sharp ขึ้นไป G ก็คือครึ่งเสียง เท่านี้ก็ตรงกับโครงสร้าง ทางเมเจอร์แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ในการสร้างบันไดเสียงต่อไปนะคะ หากตัวที่เราทำการหาสเกลไปแล้วแบบนี้นะคะ ก็คือสเกล G major F ในสเกล G major ได้ทำการติด sharp มาแล้วนะคะ เราจะทำการหา สเกลหรือว่าบันไดเสียงต่อไปก็ให้เรา นำ sharp ลงมาด้วยนะคะอย่างเช่นD นะคะ E ตรงนี้เป็น F sharp นะคะ เราก็ต้องดึงลงมาด้วย จะเป็น F ตรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายกลงมาทั้งแผงตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ก็ต้องเป็น sharp ติด sharp ให้เขาด้วยค่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็หา บันไดเสียงทาง เมเจอร์นะคะทาง sharp ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู บันไดเสียงเมเจอร์ทางแฟลตกันว่าเรามีวิธีการหาแล้วก็วิธีการนับยังไงไปดูกันเลยค่ะ ต่อมาคือการสร้างบันไดเสียงเมเจอร์ทางแฟลต เราก็จะใช้โครงสร้างเดิมค่ะ โครงสร้างเดียวกับทาง sharp นะคะ แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของลำดับการนับ นะคะ การไล่ เดี๋ยวเรามาดูว่า เรามีวิธีการหาบันไดเสียงทางแฟลตอย่างไรนะคะ เราจะเริ่มที่ C ก่อนเหมือนกันค่ะ C D E F G A B C เมื่อสักครู่นะคะในทาง sharp เนี่ยเราได้พิสูจน์กันไปแล้วว่า C major เนี่ย ไม่ติดอะไรเลยก็คือตรงตามโครงสร้างแล้วนะคะ การนับหรือว่าการไล่ในสเกล ในบันไดเสียงทางแฟลต นะคะให้เรา นับตัวที่ 4 ของบันไดเสียงค่ะ เมื่อสักครู่ทาง sharp เรานับตัวที่ 5 ใช่ไหมคะ ทางแฟลตให้เรานับตัวที่ 4 ของบันไดเสียง นะคะหากเราจะหาบันไดเสียงต่อไปอ่ะนับเลยค่ะ 1 2 3 และ 4 เห็นไหมคะ ตัว F พอดีเราก็ ยกตัว F นะคะตั้งแต่ตัว F ลงมาไว้ด้านล่างค่ะ F G A B C D E ตัวสุดท้ายก็คือ F ค่ะ เราไล่นะคะโน้ตตั้งแต่ F ถึง F นะคะสเกล F major เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรวจสอบว่าตรงกับโครงสร้างบันไดเสียงไหม นะคะ เริ่มแรกค่ะ โครงสร้างกำหนดมาว่าตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ห่างกัน 1 เสียงเต็มตรงไหมคะ F ไป G 1 เสียงเต็ม ถูกต้องนะคะ ตัวที่ 2 G ไป A 1 เสียงเต็ม ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ A ไป B ห่างกันครึ่งเสียง ตรงไหมคะ ไม่ตรงนะคะ เนื่องจาก A ไป B เขาห่างกัน 1 เสียงเต็มค่ะ เห็นไหมคะ A ไป B เขาห่างกัน 1 เสียงเต็ม แต่โครงสร้างกำหนดว่าจะต้องเป็นครึ่งเสียง เราไม่สามารถใส่ sharp ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการหาบันไดเสียงทางแฟลต เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ ตัวหน้านะคะ ให้เสียงของเขาเนี่ย ลดลงมาเหลือครึ่งเสียง เราก็จะต้องใส่แฟลตค่ะ ทีนี้โครงสร้าง โน้ตของโน้ต A และ B flat นะคะ ก็จะห่างกันตรงตามโครงสร้างเลยค่ะ ก็คือครึ่งเสียง ต่อมานะคะ B flat ไป C ห่างกัน 1 เสียงเต็มถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ C ไป D ห่างกัน 1 เสียง ถูกต้องค่ะ D ไป E ห่างกัน 1 เสียงไหมคะ ห่างกัน 1 เสียงค่ะ สุดท้ายนะคะ E ไป F โครงสร้างกำหนดมาว่า ให้ห่างกันครึ่งเสียง E ไป F ก็ถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้คือ บันไดเสียง F major ค่ะ เราได้บันไดเสียง F major แล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เองง่ายๆ หากเราต้องการจะหาบันไดเสียงต่อไปก็ให้นับ 4 ค่ะ 1 2 3 4 ได้ตัว B flat เห็นไหมคะ ก็ดึงตัว B flat ลงมา ให้ทำเหมือนทาง sharp เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ การหาบันไดเสียงนะคะ ทาง sharp และทางแฟลตของ major ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาถึงเรื่องเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะคะ ก็คือเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีที่มีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของกุญแจประจำหลัก และด้านหลังของเครื่องหมายประกอบจังหวะนะคะ หรือว่า time signature ก็จะ มีทั้งทาง sharp และทางแฟลตเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาง นะคะ sharp และแฟลตทั้ง 7 ตัว ว่ามีวิธีการวาง ยังไงการเรียงแบบไหนนะคะเรามีวิธีการ เรียงอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูทาง sharp กันก่อน ทาง sharp นะคะ ตัวแรกก็จะอยู่ ด้านบนค่ะ F sharp ไล่มาเลยค่ะ ฟา โด ซอล เร อันนี้เป็นการเรียงเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะคะที่ถูกต้อง ในทาง sharp เดี๋ยวมาดูทางแฟลตกันค่ะ อันนี้คือทางแฟลตนะคะ เขียนกุญแจเสียงก่อนค่ะ ทางแฟลต ก็จะต้องเรียงให้ถูกต้องเช่นเดียวกับทาง sharp นะคะ เราก็จะเริ่มที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะทุกคน การเรียงเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงทั้ง sharp และแฟลตเราจะเรียงกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการสร้างบันไดเสียงนะคะ หรือว่าสร้างโน้ตเพลงโดยการใช้เครื่องหมายประจำกุญแจเสียงกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไม่ลืมที่จะเขียนกุญแจ ประจำหลักนะคะ เราก็ใช้ตัวอย่าง กุญแจโซ นะคะ ก็ เรามาเขียน sharp กันก่อนเอาทาง sharp ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือตัวฟานะคะ ติด sharp 1 sharp นะ ก็คือ บันไดเสียง G major ใช่ไหมคะ เราก็เดี๋ยวเขียน time signature ก่อนนะคะ 4 4 เวลาเขียนโน้ตนะคะ ให้เราเขียนลงไปเลย โดยที่ ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย แปลงเสียงไว้ด้านหน้านะคะ ต่อมาทางแฟลตนะคะ เราก็ยกตัวอย่าง1แฟลตก็คือ B flat ตัวแรกนะคะ แบบนี้นะคะ ตามด้วย เครื่องหมาย ประจำจังหวะนะคะ หรือว่า time signature เขียนโน้ตได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนโน้ตลงไปเลย เครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะคะ จะบ่งบอกให้เรารู้ว่า โน้ตที่เราเห็นนะคะ หรือว่าที่เราได้ทำการบรรเลงเนี่ย เราจะทราบว่าอยู่ในคีย์อะไร หรือว่าสเกลอะไร นะคะ โดยที่เราไม่ได้ใส่เครื่องหมายแปลงเสียงไว้ด้านหน้าของตัวโน้ต แต่เราจะใส่ไว้ด้านหลังของกุญแจประจำหลักแทน เราก็สามารถใส่ได้ถึง7 sharp 7 แฟลตเลยค่ะ ต่อมาค่ะคือเรื่องของโครงสร้างบันไดเสียงไมเนอร์ เมื่อสักครู่นะคะเราผ่านมากับเรื่องของโครงสร้างบันไดเสียงเมเจอร์นะคะทางไมเนอร์เราก็มีเช่นกันนะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกับบันไดเสียงเมเจอร์แต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของอารมณ์และ การให้ความรู้สึกที่เศร้ากว่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะลักษณะแล้วก็โครงสร้างของบันไดเสียงไมเนอร์กันค่ะ โครงสร้างบันไดเสียงไมเนอร์นะคะก็จะเริ่มด้วยเต็มเสียงค่ะ เต็ม นะเห็นไหมคะเต็มเสียง ครึ่ง เต็ม เต็ม ต่อด้วยครึ่ง และ ขอโทษนะคะตรงนี้ไม่ค่อย เต็ม ตรงนี้นะคะก็คือระยะของเสียง ด้านล่างนี้นะคะก็คือขั้น ลำดับขั้นนะคะก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เดี๋ยวมาดูตัวอย่างวิธีการหา บันไดเสียงทางไมเนอร์กันค่ะว่าเรามีวิธีการหาอย่างไรแล้วก็เหมือนหรือว่าแตกต่างกับทางเมเจอร์หรือไม่ค่ะ เราก็จะเริ่มจาก บันไดเสียง A นะคะ ไล่เลยค่ะ A ถึง A นะคะ A B C D E F G และตัวสุดท้ายก็คือ A ค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันว่า บันไดเสียง A ถึง A นี้นะคะ ตรงตามโครงสร้างไหม A ไป B 1เสียงเต็มถูกต้องค่ะ B ไป C ครึ่งเสียงถูกไหมคะถูกค่ะ C ไป D 1เสียงเต็มถูกไหมคะถูกค่ะ D ไป E 1เสียงเต็มถูกต้องค่ะ E ไป F เห็นไหมคะ ครึ่งเสียงถูกต้องนะคะ F ไป G 1เสียงเต็มถูกต้องค่ะและ G ไป A 1เสียงเต็มก็ถูกต้องเช่นกันค่ะ วิธีการหานะคะ สเกลถัดไป นะคะเวลาเราจะหาสเกลต่อไปหรือว่าสเกลอื่นๆเนี่ยเราก็ใช้วิธีเดียวกับ สเกลบันไดเสียงเมเจอร์ทาง sharp นะคะก็คือนับ5ค่ะ1 2 3 4 5ดึงลงมาเลยค่ะ ดึงตั้งแต่ E ถึง A นะคะดึงลงมาเลยค่ะ E F G A นะคะ แล้วก็ไล่ต่อเลยค่ะ B C นะคะ D และตัวสุดท้ายก็คือ E ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันว่าตรงตามโครงสร้าง นะคะตรงตามโครงสร้างของบันไดเสียงไมเนอร์หรือไม่นะคะ E ไป F นะคะโครงสร้างกำหนดว่าจะต้องห่างด้วยกันนะคะ1เสียง E ไป F ห่างแค่ครึ่งเสียงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เติม sharp ให้เขาค่ะ ก็จะ ตรงตามโครงสร้างพอดีเลย E ไป F sharp F sharp ไป G โครงสร้างกำหนดครึ่งเสียงนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ G ไป A นะคะ ก็คือ 1 เสียงเต็ม ถูกต้องค่ะ A ไป B 1 เสียงเต็ม ตรงตามโครงสร้างค่ะ B ไป C โครงสร้างกำหนดครึ่งเสียงถูกไหมคะ ถูกค่ะ C ไป D นะคะ 1 เสียงเต็มถูกต้องค่ะ และ D ไป E นะคะ ตัวสุดท้าย เห็นไหมคะ วิธีการหาบันไดเสียงทางไมเนอร์ไม่ยากเลยก็จะคล้ายๆกับ บันไดเสียงเมเจอร์ค่ะ ในบันไดเสียงทางไมเนอร์นะคะ เราก็จะมี ประเภทของไมเนอร์อีกทั้งหมด 3 ประเภท หรือว่า 3 ชนิดนะคะ ก็คือ Natural minor นะคะ Harmonic minor และ Melodic minor ค่ะ ทีนี้เราก็มีสูตรในการท่องจำ เช่นเคยค่ะ ก็คือ รูปแบบที่1นะคะ Natural minor ก็คือคงเดิมนะคะ หรือว่าคงโครงสร้างเดิม ทาง minor นั่นเองนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือ Harmonic minor นะคะ ตัวที่ 7 จะเพิ่มขึ้นนะคะ ครึ่งเสียง ประเภทสุดท้ายนะคะก็คือ Melodic minor นะคะ Melodic minor เนี่ยจะเป็นประเภทเดียวนะคะ ที่ขาขึ้นและขาลงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ขาขึ้นก็จะ เพิ่มครึ่งเสียงที่ตัวที่ 6 และ 7 เห็นไหมคะ 6 7 เพิ่มครึ่งเสียงนะคะ ขาลง ก็จะกลับไปคงเดิมในรูปแบบของ Natural นะคะ นำ Natural ขาลงนะคะมาใช้ นะคะในบันไดเสียงของ Melodic เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะใช้บันไดเสียง A นะคะ A minor ก็จะเริ่มที่ A นะคะ A B C D E F G และ A ค่ะ ถ้าเป็น Natural minor นะคะ รูปแบบของ บันไดเสียง A minor ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าโครงสร้างเขากำหนดไว้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ในทาง Natural ถ้าเป็นทางที่2ล่ะก็คือ Harmonic minor นะคะ สูตรในการสร้างบันไดเสียง Harmonic minor นะคะ ก็บอกไว้ว่าตัวที่ 7 จะต้องเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงนะคะ เราก็ไล่เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงก็คือใส่ sharp ให้เขาค่ะ เราก็จะได้บันไดเสียง A Harmonic minor แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ประเภทสุดท้ายก็คือ A Melodic Minor นะคะ ก็ เขาบอกไว้ว่าขาขึ้น นะคะขาขึ้น โน้ตตัวที่ 6 และ 7 ของบันไดเสียงจะเพิ่มขึ้น ครึ่งเสียง เห็นไหมคะเราก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เพิ่มขึ้นครึ่งเสียง เราก็ได้ A Harmonic Minor ขาขึ้นแล้วค่ะ A Harmonic Minor ขาลงเราก็ ใช้รูปแบบของ A Natural Minor นะคะ ในการ ไล่ลงก็จะอยู่ในรูปแบบเดิมค่ะที่ไม่ติดอะไรเลย ทั้ง sharp และแฟลตเห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะการสร้าง บันไดเสียง minor ทั้ง 3 ประเภทนะคะเดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบนะคะการเขียนโน้ตบนบรรทัด5เส้นกันค่ะว่าถ้าอยู่ในรูปแบบบนบรรทัด5เส้นเนี่ยเขาจะมี โน้ตลักษณะแบบไหนนะคะแต่วิธีการทำก็เช่นเดียวกันค่ะ การสร้างบันไดเสียงไมเนอร์นะคะทั้ง 3 ประเภทบนบรรทัด 5 เส้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะก็ยกตัวอย่างก็คือ A minor นะคะเราเริ่มที่ natural minor นะคะขอเขียนเป็นออกเทปล่างนะคะ ไล่เลยค่ะลาทีขอโทษนะคะ ที โด เล มีฟา โซ ลา เราได้สเกล A natural minor แล้วค่ะไม่ติดอะไรเลยเห็นไหมคะต่อมาเราจะสร้างสเกล A harmonic minor นะคะ สูตรที่ 2 ก็บอกว่าตัวที่ 7 เพิ่มขึ้นครึ่งเสียง นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 ก็คือตัวโซนะคะ เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงก็เป็นการใส่ชาร์ปให้เขานั่นเองค่ะ เราได้สเกล A harmonic minor แล้วเห็นไหมคะง่ายมาก สุดท้ายคือสเกล A melodic minor นะคะ เราก็คงรูปของ natural เอาไว้ก่อน เขาบอกว่าขาขึ้น 6 และ 7 เพิ่มครึ่งเสียงนะคะนับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ6และ 7 เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงก็ใส่ชาร์ปค่ะ 6 และ 7 เราก็ได้สเกล A harmonic A melodic minor ขาขึ้นแล้วค่ะเห็นไหมคะ ขาลงเราก็นำ ทาง natural มาใช้ได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะการสร้างสเกลนะคะหรือว่าบันไดเสียง ทาง minor ทั้ง 3 ประเภท แค่นี้เองค่ะทุกคนก็ง่ายๆนะคะลองไปฝึกนะคะแล้วก็ สร้างตัวอย่าง เพื่อที่จะทบทวนในเนื้อหาดังกล่าวเรื่อยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ EP ที่ 3 ของตองในวันนี้เรื่องของบันไดเสียงเมเจอร์และบันไดเสียงไมเนอร์ ติดตามตองต่อได้ใน EP ที่ 4 นะคะ ว่าตองจะมาทำการอธิบายในทฤษฎีดนตรีขั้นพื้นฐานเรื่องใดนะคะสำหรับวันนี้ตองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ